ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถ้าสามีหรือภริยาฝ่ายซึ่งมีอำนาจจัดการสินสมรส อนุมาตราหนึ่ง จัดการสินสมรสเป็นที่เสียหายถึงขนาด อนุมาตราสอง ไม่อุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่ง อนุมาตราสาม มีหนี้สินล้นพ้นตัว หรือทำหนี้เกินกึ่งหนึ่งของสินสมรส อนุมาตราสี่ ขัดขวางการจัดการสินสมรสอีกฝ่ายหนึ่ง โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร อนุมาตราห้า มีพฤติการปรากฏว่าจะทำความหายนะให้แก่สินสมรส วรรคสอง อีกฝ่ายหนึ่งอาจร้องขอให้ศาลสั่งอนุญาตให้ตนเป็นผู้จัดการสินสมรสแต่ผู้เดียว หรือสั่งให้แยกสินสมรสได้ วรรคสาม ในกรณีตามวรรคหนึ่ง ถ้ามีคำขอ ศาลอาจกำหนดวิธีคุ้มครองชั่วคราวเพื่อจัดการสินสมรสได้ตามที่เห็นสมควร และหากเป็นกรณีฉุกเฉิน ให้นำบทบัญญัติเรื่องคำขอในเหตุฉุกเฉิน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับ